วันนี้ต้องช็อกอารมณ์คนทั้งประเทศครับ
ใหญ่ยังไงคะ
นายอำเภอขณะที่นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะ ปรากฏว่าถูกเจ้าหน้าที่นั้นรวบไปจับกลุ่มเรียกการพนันบ่อนไก่ครับนี่ครับเป็นภาพคาหนังคาเขาจะจะเมื่อตอนสายวันนี้เองครับ
โอ้ยเงินเต็มโต๊ะ
นายอำเภอแม่วงชื่อนายประสิทธิ์พัฒนสินธิชีวินครับอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ภาพก็ขออนุญาตนะครับเบลอภาพเอาไว้แล้วก็บริเวณด้านหน้านั้นมีเงินเป็นฝักล่อเรียกเก็บผลประโยชน์คือบวยเอามือคือส่วยบ่อนไก่ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนในพื้นที่แล้วครับเขาเปิดบ่อนพนันชนไก่ครับแต่ต้องเสียค่าอนุญาตกับทางอำเภอใช่ไหมครับ นายทุนคนหนึ่งบอกว่าเปิดประมาณสักหกบ่อนครับ หกบ่อนนี่เสียนะครับบ่อนละ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทครับอันนี้เป็นจ่ายต่อเดือนนะถ้าสมมติว่าจ่ายกันทั้งหมดนะครับก็คือว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนนะ อย่างไรก็ตามนะครับนายอำเภอนี่เป็นผู้ดูแลว่าขอเรียกเก็บผลประโยชน์ครับค่าดูแล อย่างต่ำนะครับ สามพัน บาทปรากฏว่านายทุนนายสังเวียนนะครับก็คือจ่ายให้จ่ายให้ไปสองเดือนนะครับก็คือว่า หกพัน บาทครับหลังจากนั้นธุรกิจไม่ค่อยดีก็เลยว่าไม่ได้จ่ายนายอำเภอก็ทวงตลอดว่าอย่างนั้นนะ ทวงตลอดก็เลยตกลงนะครับว่างั้นผมจะจ่ายล่วงหน้าก่อนก็แล้วกันนะครับสามเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วนายสังเวียนคนนี้ก็เลยไปแจ้งเจ้าที่ครับวันนี้ผู้บังคับการปปปนั้นบุกรั่วไปอยู่ที่โต๊ะทำงานจะจะเงินก็เห็นจะจะนายอำเภอแต่ตอนนี้ยังปฏิเสธอยู่นะครับอ้าว ข่าวใหญ่แล้วครับแวดวงข้าราชการทีนี้ครับอืม
อืมส่วยบ่อนไก่กับนายอำเภอค่ะ
อืมครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง